นะคะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ ผลส้มโอทับทิมสยามนะคะ ต้นพันธุ์ของทางร้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจปลูกส้มโอทับทิมสยามนะคะ เนื้อสีแดงนะคะ เนื้อสีแดงนะคะ หวานนะคะ หวานไม่มีรสชาติขมเลยนะคะ เนื้อหวานฉ่ำเลยนะคะ อร่อยมากนะคะส้มโอทับทิมสยามของร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกแนะนำเลยนะคะ ต้นพันธุ์แบบเสียบยอดปลูกแล้วเนื้อนิ่ม เนื้อแดงนะคะ เนื้อไม่เป็นแคงเกอร์นะคะ อันนี้คือความฉ่ำของเนื้อนะคะ อันนี้เราปลูกแบบต้นพันธุ์เสียบยอดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกนะคะ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะที่จะเอาผลนะคะ สนใจเนื้อผลแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามของแท้นะคะ ของภาคใต้นะคะ ลูกค้าที่เอาไปปลูกซื้อที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าปลูกแล้วเนื้อแข็งไส้แข็งนะคะ ปลูกแล้วไม่หวานปลูกแล้วไม่ฉ่ำที่สำคัญของเราส้มโอทับทิมสยามแท้เลยนะคะ ไม่มีเม็ดนะคะ เม็ดไม่มีเลยนะคะ เนื้อแบบฉ่ำเลยนะคะ ไม่มีเม็ดนะคะ หอมหวานนะคะ ของเราของแท้เลยนะคะ ถ้า ลูกค้าที่ซื้อนะคะ ตามตลาดนัดทั่วไปนะคะ อาจจะโดนทับทิมสยามที่มีเม็ดเยอะๆนะคะ พอแกะขึ้นมา แต่ที่นี่ของเรานะคะ ไม่มีเม็ดนะคะ ไม่มีเม็ด เม็ดเล็กเม็ดโตไม่มีเลยนะคะ เนื้อของเขาจะฉ่ำมากนะคะส้มโอทับทิมสยามต้นพันธุ์แบบเสียบยอดของเราต้นละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลักษณะผลจะเป็นหัวจุกแบบนี้แล้วก็ไม่มีหัวจุกก็มีนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจปลูกก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะ ของแท้ต้องไม่มีเม็ด ของแท้เนื้อต้องฉ่ำเนื้อต้องแดงนะคะ รสชาติต้องหวานหอมนะคะ นะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ